สวัสดีครับ มาพบพ้อกันคือเก่าครับ กับอีสานพลัดถิ่น เจนจิ Channel ครับผม มื้อนี้ก็มีนี่ครับตำไหลบัวครับพี่น้อง ตำไหลบัว กุ้ง กุ้งสะดุ้งครับ <laughs> กุ้งสะดุ้ง ที่แรกว่าจะเอากุ้งสด โอ้งดก่อนครับ ขอเป็นกุ้งสะดุ้งนี่ครับตัวบักใหญ่ครับพี่น้อง กุ้งสะดุ้งครับพี่น้อง <laughs> สะท้อนแสงเลยเด้อครับ ผักเฮาก็หลายอย่างครับ ทั้งหน่อไม้ทั้งดอกกระเจียว ผักบูรพา หอมแดงผักอีเลิศครับ มามาครับ บ่เว้าหลายครับ จัดเลยเอา ก่อนที่สิจัดกะ ขอฝากคือเก่าเด้อครับพี่น้อง ฝากกดติดตามผมแหน่ครับ กดกระดิ่งให้ผมนำแหน่เด้อครับ <laughs> บ่ฝากอย่างหลายดอกครับส่ำนี้แหละครับ <laughs> ผมพาไปกดให้หมดทุกคนเลยครับ <laughs> กดติดตามหมดทุกช่องเลยผมนะครับผม อ่าเออได้อันนี้พร้อมครับ หมูครับ หมูไหม้ครับ นี่ครับ ได้หมูไหม้มาก็มีแคบหมูพร้อมครับ นี่ครับไหลบัวบ่แม่นสายบัวนะครับไหลบัวครับ ขาวๆนะครับผม อืม ครับ เข้าหาบาทคือเก่า ใส่ซิปครับพี่น้อง ใส่ถุงย่านพี่น้องรำคาญ มันดังควาบคีบควาบคีบอยู่ <laughs> เจ้าของก็รำคาญนำครับ <laughs> มามาครับบ่เว้าหลาย จัดเลย ตำไหลบัว กุ้งสะดุ้งครับ บ่ได้ตำเองแล้วครับมื้อนี้ ไปซื้อเพิ่นมาครับตลาดลุยน้ำไปซื้อ <laughs> ฝนตก อื้อหือ โตใหญ่ครับกุ้งเต็มปากเลย หวานอีก กุ้งสดไงครับผมให้กับเจ้า ลวกนะ ผักก็กินน้ำมาท่านครับเหี่ยว <laughs> ผักตะแงงครับ หลายผัก อืมยับเข้ามาอีกหน่อยวะ <laughs> หมูไม้เหรอครับ หอม ผักตะแงง ดอกเอา กุ้งตัวใหญ่ครับน้อง มื้อนี้ได้กุ้งใหญ่มา ปู ซดน้ำปลาแดกหน่อย อื้อหือ ขม น้ำไม่อย่างขมนะ ขมก็กิน <laughs> อืม คือหน้าดำแท้ ปั๊บมันมืดครับซ้อนสะท้อนแสง อือ ลืมปิดปั๊มปิดปั๊มก่อนด้วยครับพี่น้อง ปิดปั๊มแล้วครับ <laughs> ลืมปิดปั๊มเสียงสว่าสว่าอยู่ครับ ปิดเรียบร้อยแล้วครับบัดนี้ โอ้ จนสิจบคลิปแล้วนึกได้ <laughs> ก็สั่งหัวมันเนาะครับแซ่บคือเก่า อืม กุ้งตัวใหญ่กินเปลือกไปได้เลย ตำไหลบัวใส่บักถั่วใส่กุ้งครับ หมูยอไม่ได้ใส่เลย กุ้งตัวใหญ่ เข้ามื้อละห้าบาท <laughs> เผ็ดเผ็ด บ่เผ็ดปานใดหรอก อืมแซ่บกุ้งตัวใหญ่ เอาครับผมครับสำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละครับบ่มีหยังหลายหรอกครับสวัสดีครับ ไปแล้วครับผม <laughs> ตำไหลบัวกุ้งสะดุ้งครับพี่น้องครับไปแล้วครับผม